พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า อานิสงส์แห่งการถวายเสนาสนะ เป็นทานนี้ แม้แต่วิญญาณของพระพุทธเจ้า พิจารณาแล้วก็ยัง อานิสงส์แห่งการถวายนี่มันยาวไกลมากทีเดียว พระเจ้าทรงสรรเสริญวิหารทาน อย่างการสร้างศาลานี้ก็ดีที่โบสถ์วิหารก็เป็นที่มาปฏิบัติ กันแดดกันฝน พอร้อนเกินไปภาวนาก็ยาก ฝนมันตกแล้วภาวนาก็ยาก หรือในเมืองหนาวหนาวเกินไปมันก็ภาวนาได้ยาก เรามีเวทนากล้าแข็งไป นั่นได้ถวายเสนาสนะนี้มันก็เท่ากับ บรรเทาซึ่ง ความทุกขเวทนาทั้งหลาย ทั้งพระสงฆ์ทั้งญาติโยมก็มีโอกาสมาฝึกหัดมาปฏิบัติ ภาวนาเจริญซึ่ง สติสมาธิให้ตั้งมั่นปัญญาเกิด ยิ่งถ้าเราได้ภาวนาแล้ว ปัญญา มันจะเกิดความรู้ขึ้นมา เราจะได้เห็นธรรมได้ นี่ว่าทำไมว่าเรา ไม่เห็นธรรมะ แล้วธรรมะนี่ไปซ่อนอยู่ที่ไหนล่ะ ธรรมะไปซ่อนอยู่ลึกใต้ในโลกไปหลายๆกิโลไหม แล้วธรรมะไปอยู่ในท้องทะเลลึก เป็นสิบห้ากิโลในท้องทะเล ในมหาสมุทร เราก็จะหากันยาก เราอย่าในห้วงอวกาศ ไกลจากโลกนี้ไปหลายปีแสง แล้วก็คงจะหาธรรมะได้ยิ่งยากใหญ่เลย แต่นี้ธรรมะก็มีอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติ ที่มีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้ว จะว่ารูปไม่เที่ยง เราเกิดขึ้นมาเราก็เห็นรูป ภายนอก จะเป็นธรรมชาติ ต้นไม้ภูเขา ต่างๆนี่ มันก็เปลี่ยนแปลงไป ทีละน้อยละน้อยมันไม่ได้ทรงอยู่ได้ แล้วรูปวัตถุสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้น พยายามสร้างให้มีอายุใช้งานนานๆแต่อย่างไรก็ตามมันก็ ไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไป มันก็ผุไปพังไป แม้แต่เป็นเหล็กกล้ามันก็ยังผุยังพัง นี่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่เราใช้สอยอยู่ใกล้ๆตัวเรา จะไปรถลาตึกรามบ้านช่องก็ตามมันก็เสื่อมไป เสื้อผ้าที่เราใส่ ก็ต้องซักมันก็เสื่อมไปอีก คราวนี้มาดูที่มันเห็นยากก็คือในร่างกายของคนของสัตว์ เราก็คงเคยเห็นน่ะ คนเกิดขึ้นมามันก็แก่ก็เจ็บก็ตายนี่ก็เป็นธรรมะ แต่เราก็เห็นแต่เห็นเป็นคนเป็นสัตว์ แก่เจ็บตายมีตัวเราไม่ของเรา อันนี้เรียกว่าเป็นความหลงของใจ ใจของเราไม่เห็นความจริง นี่ธรรมะนี่ไม่ได้ไปอยู่นู่น อยู่ ห่างจากโลกไปหลายหลายร้อยล้านปีแสงอยู่ใต้ทะเลมหาสมุทร หรือใต้โลก อยู่บนโลกนี้แหละกับร่างกายนี่ ก็เป็นธรรมะ ทางนั้นแต่ใจของเราไม่เห็น ต้องต้องมา ฝึกใจกัน เหมือนแสงเหมือนสีในโลกนี้ก็มีอยู่ แต่ว่าคนตาบอดคนตาไม่ดี ก็มองไม่เห็นหรือมองผิดเพี้ยนไป เราก็คงเคยเห็นกันอยู่ แต่เขาจะบอกว่า แสงเสียงไม่มี เราเป็นผู้ที่มีตาดีก็เห็นว่ามันมีอยู่เนาะ นี่ถ้าไปรักษาตาให้ดีขึ้นมาก็จะมองเห็นได้ นี่ตาภายนอก นี่ตาใจ ดวงปัญญาหรือใจ ก็ต้องมาฝึกใจฝึกจิตใจ ถ้าเราฝึกใจใจให้นิ่งสงบนี่เนี่ยนี่ก็อัศจรรย์นะสมาธิเนี่ย จิตสงบดิ่งลึกเข้าไปมากๆอ่ะ พอเริ่มตามาแล้วมามองในโลกนี้เนี่ยมันเป็นเงาเงานะ มันไม่ได้เป็นแบบแท่งทึบ มันมันเป็นเงาเงามันไม่มีอะไรหรอก ถ้า จิตเราหยาบเราก็มองเห็นเป็นตัวเป็นตนไปเลยเป็นชิ้นเป็นอัน ถ้าเป็นศาลานี่ก็เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน ร่างกายนี้ร่างกายคนร่างกายสัตว์เห็นอย่างนั้นหมด นี่เป็นที่เราเกิดขึ้นมาก็เป็นอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเรามีตัวสมาธิดีๆเนี่ยนะ มองเห็นมันกับมันโปร่งแสงไป ไม่ใช่เป็นของกีรังยั่งยืน แล้วถ้าปัญญาเกิดขึ้นมาล่ะ ปัญญาเกิดจิตรวมเข้ามาปัญญาเกิด เห็นวัตถุทั้งหลายมันเกิดดับ กำลังย่อยสลายกำลังดับ เหมือนศาลาหลังนี้ก็ดีธรรมะก็ดี บุคคลในศาลานี้ก็ตาม มันจิตเราละเอียดขึ้นไปแล้วก็เห็นกำลังดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับ แต่เราก็ทราบอยู่ถึงอายุอย่างศาลาหลังนี้มีอายุร้อยปี อีกร้อยปีนั้นมันก็เสื่อมไปทุกวันทุกวันนะ เสื่อมไปทุก ชั่วโมงนาทีวินาที เราก็มีความรู้ขึ้นมาได้ คำนวณได้ ว่ามันจะเหลืออีกประมาณกี่ปีมันถึงจะพังทลาย แต่เวลาปัญญาเกิดเนี่ยมันเห็นกำลังเสื่อมอยู่ในนี้เอง มันกำลังพังอยู่เลยมันไม่เที่ยงอย่างนี้ เมื่อเห็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงอย่างนี้ก็เกิดความเบื่อหน่าย คลายความยินดีพอใจ คลายความยินดีความพอใจ ขึ้นมาทันที เพราะมันไม่เที่ยงนะเนาะ เอ๊ะเราจะไปยึดถือความไม่เที่ยงนะ นี่คนในโลก เห็นแต่เป็นตัวเป็นตนอย่างแรงกล้าขึ้นมา เกิดมีปัญหากันขึ้นมาทั้งโลกแหละ ทุกวันนี้เป็นที่นิยมว่าแบตเตอรี่ไฟฟ้า ประหยัดพลังงานพลังงานบริสุทธิ์ ไม่มีการเผาไหม้ ก็ใช้ประโยชน์ได้ดี เราก็ต้องมาฝึกจิตมาชาร์จเหมือนกันนะ อย่างเรามาสร้างความดีนี่ก็มาชาร์จพลังแห่งบุญนะ เปลี่ยนวัตถุสิ่งของ ที่หยาบ มาเป็น พลังงานที่สะอาด บริสุทธิ์เข้าไปที่ใจ พลังงานของบุญ ยิ่งศีลนี้ก็เป็นพลังงานอีก ทำให้ใจของเรามีกำลังขึ้น ต่อสู้กับ อารมณ์ทั้งหลายได้ สิ่งที่เราชอบใจ เราก็มีสติยับยั้งไว้ สิ่งที่เราไม่ชอบขัดใจเราก็มีสติอีก แม้ใจจะฟุ้งซ่านเราก็รู้จักว่าใจเรากำลังฟุ้งซ่านอยู่ ใจเราปิติเกิดก็รู้จักว่าใจเราปิติเกิด เห็นได้ว่าในวันหนึ่งความรู้สึกทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นกับใจ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ท่านพิจารณาจิตสักแต่ว่าจิต ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ปัญญาเกิดขึ้นมาละ ความบริสุทธิ์ของใจก็เกิดขึ้น มันหนทางที่เรามีญาณวิเศษเนี่ยศีลสมาธิปัญญา เราจะพบอีกเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างบารมีมาแล้วมาตรัสรู้ มาสอนธรรมพวกเราก็ ไม่มีโอกาสที่จะสร้างวิธีการ ที่จะรักษาใจของเราได้ เกิดมาก็เหมือนคนตาบอด มองไม่เห็น ธรรมะ คนตาบอดก็มองไม่เห็นวัตถุสิ่งของทั้งหลาย เราเกิดขึ้นมาตาข้างนอกมองเห็นอยู่แต่ตาในมันบอดมันก็เห็นเป็นตัวเราของเราอะ ก็นำความทุกข์มาให้ แต่อย่างไรก็ตาม พระโสดาบันท่านก็ยังมีตัวเราของเราอยู่ แต่ท่านเปลี่ยนความเห็นนะ เอาเปลี่ยนความเห็นก่อน ความเห็นที่ว่า เป็นตัวเราเห็นว่าไม่ใช่เรา แต่ไม่ใช่ว่าจะละอุปทานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ยังมีอุปทาน ความยินดียังมีความยินร้ายก็ยังมีความโกรธก็ยังมีแต่ไม่มีความพยาบาท ปกติจิตของคนเราเมื่อมีความโกรธมันจะมีความพยาบาท คิดปองร้ายคิดเบียดเบียนคิดตอบโต้ ถ้าไม่มีสติดีๆแล้ว มันก็จะลงมือทำได้ มันโกรธพยาบาทขึ้นมาอิจฉาริษยาทำได้หมดอะ แต่ถ้าเรา มีศีลนะ ก็ควบคุมได้ ควบคุมไปด้วยศีลควบคุมกายวาจาของเราเนี่ยทำไป ศีลก็มีอานิสงส์ให้จิตของเราสงบขึ้นมาได้ระดับกายและวาจา ต่อมามาฝึกสติสมาธิอย่างนี้ยิ่งจะหาได้ยาก ถ้าเราได้ภาวนาแล้วจิตเกิดสงบขึ้นมา อิ่มอกอิ่มใจ นี่สมาธิเกิด บางทีเรานอนจิตอิ่มยิ่งกว่านั้นอิ่มมากๆก็เป็นสุข เราทานอาหาร ทานผลไม้ ที่เราชอบ เราก็ดีใจปิติใจอิ่มใจเหมือนกัน มากๆเข้ามันก็มีความสุขนะ ความสุข เกิดขึ้นตัวสติสมาธินี้ก็เหมือนกันถ้าเรามีมากๆขึ้นมาแล้วนะ มันปิติมันอิ่มใจเนี่ยอัศจรรย์มากนะ มากที่เคยพูดให้ฟังเมื่อเห็นสภาวะ จิตสงบนิ่งกายเบาจิตเบานี่เราก็รู้จัก มันสบายเหมือนก็ไม่มีน้ำหนัก เดินไปก็เหมือนกับร่างกายไม่ได้เดินมันลอย มันลอยทั้งจิตใจ กายนี้ก็ยัง โลกก็ยังดึงดูดร่างกายนี้อยู่ แต่ความรู้สึกที่เราหนักเพราะเรามายึดอยู่ในกายเนี่ยมันก็เลยมีน้ำหนักขึ้นมา ถ้าจิตเราสงบนิ่งขึ้นมา ในช่วงนั้น ความยึดในร่างกายมันน้อยลง เกิดสมาธิขึ้นมาเราเห็นว่ากายมันเบา เห็นไหม นั่งอยู่ก็เบาเดินอยู่ก็เบา นอนอยู่ก็เบา เดินยืนนั่งนอนก็เบาตลอดเลย เราจะมีความสุขมาก แม้ว่าจะอยู่ในโลกนี้ แต่ใจมันสงบขนาดนี้ละมีความสุข และยังมีปัญญาเกิดขึ้นมาอีก รู้แล้วว่า สิ่งทั้งหลายในโลก มันเกิดดับเป็นสมมติทั้งนั้น เมื่อเห็นสมมติใจก็วิมุตติหลุดพ้นออกมา จะเป็นชั่วคราวก็ตามนะนั่นจะเป็นศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามาเปลี่ยนความเห็นขึ้นมาได้เลย ไอ้ที่ว่าเป็นเราของเรารู้แล้วว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง เออวัตถุทั้งหลายในโลกนี้ควรจะมีมากน้อยทั้งหลายมันไม่เที่ยงทั้งโลกนี้เลย เป็นของชั่วคราว นั่นแหละ เห็นชัดอย่างนี้หรือว่าเห็นธรรม มีปิติเกิดความสุขเกิดหาประมาณไม่ได้เปรียบเทียบไม่ได้ เป็นนิรามิสสุขสุขที่ไม่ได้อาศัยสิ่งภายนอก ไม่ได้อาศัยลาภยศสรรเสริญสุขแหละ เป็นสุขที่เกิดขึ้นทางใจ ที่มีธรรมะ นี่อย่างนี้แหละพวกเราสามารถทำได้ นักปฏิบัติต้องฝึกมาให้ถึงทางจุดอย่างนี้ในที่สุดพวกเราก็จะได้เห็นธรรมกัน เหมือนคนที่ตาบอดแล้วรักษาตาได้ดีก็จะเห็น ในโลกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยเปิดโลกใหม่ของคนคนนั้นนะนะ แต่ตาเราเห็นเนี่ยใจเราเห็นธรรมะโอ้โหอัศจรรย์ อย่างที่พวกเราลงทุนกันนะ สร้างความดีเพื่อถึงจุดหมายปลายทางก็คือเห็นธรรมหรือบรรลุธรรมนั่นเองอะ ต้องอาศัยความตั้งใจความเพียรแบบปล่อยวาง ไม่ใช่เพียรแบบเคร่งเครียดหนักเกินไปไม่ใช่ ทำไปด้วยปล่อยวางไปด้วย ทำด้วยความปล่อยวาง ถ้าทำไปด้วยตัณหาแล้วมันวุ่นวาย มันผลักดัน เมื่อไม่ได้ดังใจขึ้นมามันก็ตีกลับมาเป็นทุกข์ขึ้นมาอีกหมดศรัทธาขึ้นอีกอะทำไปด้วยความปล่อยวาง พอดีพอดี มันหลวงพ่อชาท่านบอกจับปลาได้ก็อย่าไปบีบแน่นเกินไปอย่าไปหลวมเกินไป เออให้พอดีพอดีจับขึ้นมาได้ สติก็เหมือนกันอย่าไปมันบังคับเกินไป หย่อนเกินไปมันให้พอดีแล้วไม่ต้องไปห่วงเรื่องสมาธิมีสมาธิแล้วจะติดสมาธิไหม ให้เราชอบใจซะก่อนเถอะให้มันได้ซะก่อน อย่าไปห่วงเรื่องการติดสมาธิเลยนะ ฝึกให้มันได้ มันจะพัฒนาสู่ปัญญาความรู้ขึ้นมาเอง ขอให้เราตั้งใจทุกท่านนะ ในรู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจธรรมะเจริญพร